สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรคำนวณปักหลัก2ตัวบน อันนี้ก็มาสำหรับให้เพื่อนๆที่ขอมา ซึ่งปักหลักบนหรือปักหลักล่างเนี่ยจะเอามาแค่อย่างละคลิปในแต่ละงวดเท่านั้นนะคะ จะไม่ได้นำมาเพิ่มแล้ว ดังนั้นคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายสำหรับงวดนี้นะ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งคือไม่อยากจะเอามาปรับปนให้เยอะนะคะ ส่วนสมการของรัฐบาลอื่นอย่างลาวอย่างเงี้ย บางทีอาจจะไม่ได้ลงนะคะถ้าว่างก็จะมาลงให้ ดังนั้นก็ ขอชี้แจงไว้ณที่นี้ด้วยเนาะเรามาดูแนวทางในการวิเคราะห์นะคะสำหรับหลัก10บนนี่เราดูที่เส้นด้านบน หลักหน่วยบนนี่ดูที่เส้นด้านล่าง หลัก10บนดูเส้นนะคะสีแดง ใช้หลัก10บนบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวก2บวก1บวก6ส่วนหลักหน่วยบนเราใช้110หน่วยบน รวมกับหลัก10ล่างบวก1บวก4บวก2จะได้หลักละ2ตัวเมื่อรวมหลักแล้วนะคะก็จะได้อยู่9คู่ชุดตรงบน ทั้งนี้ทั้งนั้นมาหรือไม่อันนี้ไม่ทราบได้ แต่ว่าการทดลองในอดีตอาจจะมาให้เห็นแต่ในอนาคต ไม่แน่นอนนะคะ หลัก10บนบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง0บวก9บวก9เป็น18 18บวก2ได้20ดิฉันใส่0 0บวก1ได้1 1บวก6ได้7นะพักไว้อันนี้คือตำแหน่งหลัก10บน หลักหน่วยบนใช้ ตามเส้นที่เขียนเลย110หน่วยบวก10ล่าง9บวก7ก็ได้16 16บวก9ได้25 25บวก1คงที่ได้26ใส่6ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะใส่ตัวนี้นะต้องดูตรงนี้ด้วยจังหวะการบวกของเขามาบวก1ก่อนได้16ใส่6 6บวก4ได้10ใส่0 0บวก2ได้2อ่ะ เรามาจับคู่เซตให้ตรงหลัก0 6 0 0 0 2 1 6 1 0 1 2 7 6 7 0 7 2อันนี้คือผลลัพธ์ของสมการตามสูตรกระบวนการการคำนวณตรงนี้นะคะ16 เมษายน 2566 ออก 906 และ 71 นะ อันนี้ก็จะเป็นปักหลัก2ตัวบน นะสำหรับหลักร้อยก็ไปดูร้อยระยะยาวเอานะคะ มาดูไล่เรียงกันต่อเลยค่ะสำหรับงวดถัดไป อันนี้เราจะย้อนอดีตก่อนนะคะหลัก10บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง0บวก1บวก1ได้2 2เราก็อย่าลืมบวก2ตรงนี้ก่อนได้4เป็นตัวแรกใส่4 4บวก1ได้5 5บวก6ได้11ใส่1อันนี้คือจังหวะการเดินของหลัก10อันนี้คือจังหวะการเดินของหลักหน่วย 110 หน่วยบนบวก 10 ล่าง 9 บวก 6 เป็น 15 15 บวก 7 ได้ 22 22 บวก 1 คงที่ได้ 23 ใส่ 3 3 บวก 4 ได้ 7 7 บวก 2 ได้ 9 อ่ะ เรามาจับคู่เซตนะคะ ก็จะเป็น 4 3 4 7 4 9 5 3 5 7 5 9 1 3 1 7 1 9 ดังต่อไปนี้ค่ะ 2 พฤษภา66นะออก 019 และ 65 019 และ 65 มีไหมคะ 19 อ่ะ 19 ตัวนี้มา บนนะ เพราะอันนี้คือสูตรสมการบน ก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตมาฟิก หัวก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าอันนี้คือชื่อสูตรอะไร แต่ว่าเราก็ไล่เรียงมานะ มาดูงวดต่อมากันต่อ หลัก10บนบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง1บวก5บวก5เป็น 11 11 ก่อนจะใส่อีกนะคะ 11 ต้องบวก2ก่อนนะ 11บวก2ก็ได้ 13 เราใส่ 3 ไปก่อนนะคะ3บวก1ได้ 4 4บวก6ได้ 10 ใส่ 0 อันนี้คือหลัก10บน หลักหน่วยบน110หน่วยบวก10ล่างบวก1เป็นตัวแรก1บวก9ได้ 10 10บวก6เป็น 16บวก1เป็น 17 ใส่ 7 7บวก4เป็น 11 ใส่ 1 1บวก2ได้ 3 ทีนี้ดิฉันมาจับคู่เซต ก็จะเป็น 3 แถวนะคะ เพราะว่าถ้าแยกแถวอย่างนี้มันจะดูง่ายหน่อย 3 7 3 1 นะ 3 3 แล้วก็ 4 7 4 1 4 3 0 7 0 1 0 3 ดังนี้ค่ะ ได้ 9 คู่ชุดปักหลัก ออก 903 และ 99 มีไหมคะ03 ก็มี 03 มา 2 ตัวบนของงวดถัดมานะทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพียงแค่แนวทางในการวิเคราะห์นะคะ ต่อมา 10 บนบวกหน่วยล่าง 2 ครั้ง บวก 2 ก่อนถึงจะเป็นตัวแรกนะ ดังนั้น 0 ไม่มีค่ามอง 9 9 18 18บวก2ได้ 20 ใส่ 0 เป็นตัวแรก 0บวก1ได้ 1 ค่ะ 1บวก6ก็ได้ 7เราพักไว้ หลักหน่วยบนดูเส้นด้านล่าง110หน่วยบนบวก10ล่าง9บวก3เป็น 12 12บวก9ได้ 21อย่าลืมบวก1ตัวนี้ก่อน เป็น 22 ใส่ 2 2บวก4ได้ 6 6บวก2ได้ 8 ดังนี้ ทีนี้เราก็มาจับคู่เซตปักหลักของเขา 02 06 08 12 16 18 72 76 78 ดังต่อไปนี้ ออก 272 และ 09 มีไหมคะ อันนี้ก็มี 72 มาตำแหน่ง 10 หน่วยบน ถัดไปเป็นเพียงแค่การทดสอบสูตรนะคะ ว่า สูตรเนี้ยถ้าเราฟิก การคำนวณใน ช่วงจังหวะเดียวกัน สมการเดียวกันตรรกะเดียวกัน อดีตเมื่อเราย้อนหลังไป มันก็ไล่เรียงเป็นสถิติตามนี้ นะ แต่อนาคต ก็เป็นเพียงแค่ แนวทางวิธีการคาดการณ์แต่ไม่สามารถบ่งชี้ว่ามาจริงหรือไม่ ดังนั้นมีสติด้วย 10 บวกหน่วยล่าง 2 ครั้ง 7 บวก 9 ได้ 18 18 บวก 9 ได้ 27 27 อย่าลืมบวก 2 คงที่ 27 บวก 2 ตัวนี้ก่อน เป็น 29 ดิฉันใส่ 9 9 บวก 1 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 6 ได้ 6 ดิฉันพักไว้ หลักหน่วยดูเส้นด้านล่าง 110 หน่วยบนบวก 10 ล่าง 2 บวก 7 ได้ 9 9 บวก 2 เป็น 11 ดิฉัน 11 แล้วก็บวก 1 ก่อนถึงจะเป็นตัวแรก 11 บวก 1 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 4 ได้ 6 6 บวก 2 ก็ได้ 8 ค่ะ ดังนี้เรามาจับคู่เซตของเขานะคะ รู้สึกเส้นด้านบนน่าจะบวกผิดเดี๋ยวทวนใหม่ครั้งหนึ่งนะคะ หลัก 10 นะคะ7บวก9บวก9เป็น 18 18บวก2ได้ 20 ใส่ 0 0บวก1ได้ 1 1บวก6ได้ 7 นะคะ เมื่อกี้สงสัยจะไปบวกข้างล่างนะคะ นี่นะ จังหวะการเดินหลัก 10 ต้องเป็นด้านบนก็คือบวก2บวก1บวก6นะคะ ดิฉันก็จับเซต 0 2 0 6 0 8 1 2 1 6 1 8 7 2 7 6 7 8 ดังนี้ออก 8 7 2 และ 30 มีไหมคะ 72 72 ก็มา บน ต่อไป เลื่อนเยอะไปหน่อยนะ มือหนัก <laughs> ถามมา หลัก10บนบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง หลักหน่วยล่างเป็นเลข0ไม่มองละเหลือแค่เลข7บวกกับ2ก็เป็น9เป็นตัวแรกคือหลัก10เนาะ9บวก1ได้10ใส่0 0บวก6ได้6อันนี้หลัก10บน หลักหน่วยบนค่ะ110หน่วยบวก10ล่าง8บวก7เป็น15 15บวก2เป็น17 17บวก3ได้20บวก1เป็น21ใส่1ตัวแรก1บวก4ได้5และ5บวก2ได้7เรามาจับคู่เซต91 95 97 01 05 07 61 65 และ 67 พักไว้ งวดที่แล้วออกอะไรคะสำหรับสมการบน ออก 605 แล้วก็ 16 มา 05 เป็นปักหลักมันก็จะมาเรียกว่ามาตรง แต่ว่า ทางนี้ทางนั้น 16 กรกฎาคม 66 ก็จะนำสมการนี้ลองมาคำนวณ แต่ว่าไม่ทราบว่าจะมาหรือไม่ หลัก10บนบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง0บวก6บวก6เป็น12 12บวก2เป็น14ใส่4เป็นตัวแรก4บวก1ได้5 5บวก6เป็น11ใส่1พักไว้ หลักหน่วยบน110หน่วยบนบวก10ล่างบวก1เป็นตัวแรก6บวก5เป็น11 11บวก1เป็น12 12บวก1เป็น13ถึงใส่3เป็นตัวแรก6บวก5เป็น11 11บวก1เป็น12บวก1เป็น13ใส่3 3บวก4ก็ได้7 7บวก2ได้9ค่ะ ทีนี้เรามาจับคู่เซต 4 3 4 7 4 9ใช่ไหมคะ53 57 59 13 17 19เป็นอะไรคะวันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะพูดอือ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 เลย กดติดตาม Subscribe ไลค์กระดิ่งเป็นกำลังใจเป็นเพียงแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะเป็นการทดสอบสูตรดังนั้นมีสติและวิจารณญาณให้มาก สูตรสมการลงไปเยอะแล้วสำหรับรัฐบาลไทย รัฐบาลลาวบางทีอาจจะไม่ได้ลงนะคะเพราะว่า มันลงแล้วมันดูมันคละ ปนกับไทยแล้วเดี๋ยวจะหาไทยไม่เจอ ดังนั้นก็ขอขอบพระคุณมากที่มารับชม ไว้พบกันใหม่กับคลิปวิดีโอ อื่นๆเนาะในงวดต่อๆไปนะฝากกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งนะคือมาเยอะกว่า เมื่อก่อนแต่ก็ไม่ได้แบบ เยอะแบบ เหมือนเก่าๆนะ <laughs> โอเคก็จะตามนั้นนะคะสวัสดีค่ะ